คุณผู้ชมคะภาพลักษณ์ที่ผู้คนทั่วโลกจดจำเกี่ยวกับพระสงฆ์พม่าอาจจะเป็นเหตุประท้วงชายผ้าเหลืองที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะหรือว่าในช่วง 2-3 วันมานี้กับเหตุประท้วงโดยพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศพม่าเพราะว่าไม่ต้องการให้มีความช่วยเหลือต่อผู้คนโรฮิงญา อีกด้านหนึ่งสำหรับผู้คนพม่าแล้วนะคะความผูกพันความยึดโยงกับหลักพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นอย่างเข้มข้นนะคะโดยเฉพาะเมื่อคนพม่า 90% ของประชากร 56 ล้านคนเป็นผู้นับถือศาสนาพุทธนะคะช่วงที่ดิฉันไปที่ย่างกุ้งก็ได้ไปเยือนสำนักปฏิบัติธรรมสำนักเรียนพระสงฆ์แห่งหนึ่งนะคะได้พบกับสามเณรไทยรูปหนึ่งด้วยที่ประทับใจในแนววัดปฏิบัติของพระสงฆ์พม่าและมุ่งมั่นที่จะศึกษาในพม่าต่อไปค่ะ ทุกเช้าพระสงฆ์หลายร้อยรูปจากวัดแห่งนี้ที่ย่างกุ้งจะเดินออกบิณฑบาตนะคะไปตามชุมชนของผู้คนต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันระหว่างผู้คนวัดและพระสงฆ์ที่ยังยึดโยงอยู่ร่วมกันผ่านศาสนาพุทธสายเถรวาทค่ะ สามเณรณัฐพิษเจียมจิตจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในสามเณรจากวัดติปิตกรรมหาคันดาโยงที่ย่างกุ้งที่ออกบิณฑบาตโดยปฏิบัติเช่นนี้มา 5 ปีแล้ว สามเณรณัฐพิษรับการถวายภัตตาหารโดยสำรวมโดยไปตามบ้านที่โยมนัดไว้ เช้านี้ไปบ้านโยมอย่างน้อย 5 หลัง
ဘုန်းကြီးတွေကြွရင်တော့နေ့တိုင်းလောင်းပါတယ်နေ့တိုင်းပဲပေါ့ဟုတ်။
ดอยีแม่บ้านวัย 57 ปีบอกว่าเห็นสามเณรจากประเทศไทยรูปนี้มานานแล้วสังเกตว่าเป็นเณรที่ตั้งใจปฏิบัติและเรียนรู้วัดของสงฆ์พม่าเป็นอย่างดีดอยีตั้งใจใส่บาตรทุกเช้ามา 20 ปีบอกว่าถ้าสามเณรจากไทยกลับบ้านเกิดคงจะระลึกถึงไม่น้อย วัดติปิตะกับมหาคันดาโยงเป็นสำนักเรียนที่มีเณรจากหลายจังหวัดในพม่ามารวมกันฝึกอบรมพระธรรม สามเณรณัฐพิษเป็นเณรไทยเพียงรูปเดียว สามเณรณัฐพิษบอกว่าตั้งใจมาเรียนในพม่าเพราะต้องการฝึกฝนตนเองอย่างเข้มข้นทั้งเรื่องภาษาและวัดปฏิบัติ โดยเชื่อมั่นว่าเมื่อห่างจากสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคยในไทยจะยิ่งเพิ่มกำลังสมาธิ
ครับลำบากกว่าครับ
ลำบากกว่ายังไงบ้างคะ
เพราะว่าที่นี่มีพระภิกษุสามเณร เยอะมากครับ แล้วก็ญาติโยม สถานะเศรษฐกิจที่นี่ยากจนกว่าประเทศไทยและไม่สามารถ ถวายอะไรได้มากเท่ากับคนไทยครับ ที่เมืองไทย จะดู อยู่สุขสบายกว่า
ความแตกต่างเรื่องวิถีชีวิตของคนไทยและพม่าเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ แต่ทั้งสองแบบต่างช่วยเรื่องการเรียนรู้สำหรับสามเณรณัฐพิษ
คนไทยนี่เป็น คนเฉลียวฉลาดอยู่แล้วครับ ในเท่าที่ผมเคยเจอมา ครับ คนพม่าเป็นคนซื่อใสบริสุทธิ์ความรู้สึกของผมก็คือ ประเทศพม่าเป็น ประเทศครูบาอาจารย์แล้วก็ ประเทศไทยเป็นประเทศพ่อแม่ก็คือประเทศบ้านเกิด ครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยไม่มีครูบาอาจารย์เลยก็มีครับแต่ว่า คำว่า พ่อแม่ก็คงจะเพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างแล้ว
สำนักเรียนพระธรรมแห่งนี้จะเน้นการเรียนการสอนและไม่ต้องการให้เณรข้องเกี่ยวกับการเมือง
ဘုန်းကြီးလေးပါးအရေးပါရာရောက်မှုဆိုတော့ဦးဇင်းအထင်ပေါ့နော်။
พระอาจารย์สอนประจำวัดที่บวชเรียนมาอย่างน้อย 15 ปีบอกว่าบทบาทที่สำคัญที่สุดคือศาสนาอย่างเดียว พระต้องเรียนให้เข้าใจมากที่สุดและต้องปฏิบัติให้น่าเคารพสำหรับคนพม่า ในบรรยากาศที่พม่ากำลังเปิดสู่โลกภายนอกทั้งเรื่องปฏิรูปการเมืองเศรษฐกิจและการทำงานของสื่อ บทบาทของศาสนาพุทธและกิจวัตรของสงฆ์อาจจะต้องปรับให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว